เอาไม้สะดาขึ้นไปเนาะพี่น้อง
ไอ้เสลากก็ยังหลาย
ยังจะรับดู สามบ่ ฮะ
ตับปลาย
ตับไป เลย
ยังตับปลายเป็นตัวเสีย
ฮะ
เป็นตัวเสียแค่
ตับเพิ่นเอิ้นอะไรซะ
เป็นไงตายอยากจ้ำเจียวคมบ่
คือว่า
อืม
ตับซอยจุบ่
<laughs> คิดว่ามื่นก่อนจังจอยจุตู้ใช้คำจากไปลุงแก้วว่า
มื่นซอยจุว่ามื่น
ไปจุเราว่า
อ๋ออยู่อยู่อยู่บ้านเจ้าผู้บ่
ลุงแก้วเราว่า ไปตูดเราว่ะผู้ใดมักตูด
ไปบ่สาว
ไปบ่
<laughs> ไปตูดได้มื่นนี่
เออ
น้องจ้อยชื่อชีนไม่ได้
โอ้น้องจ้อยบ่เลี้ยงนี่เอาแล้วคักได้เนาะ
ทีมงานน้องจ้อยน้องดา
ตามตามไปนอกเพิ่น
สามไอ้น้องเพิ่น
โอ
สี่ทั้งน้องผู้ไทย
้ ต้องใส่ต้องใส่เบิดเงินแล้วใส่สิไปตูดแล้วมันแน่นอนเจ้าของบ้านได้หมด
ตูดอย่างเดียว <laughs> ไม่ใช่ได้เพิ่นพี่น้อง
อ่ะโดย
ได้ได้บ่ได้หยัง
ตูดได้แล้วอ่ะ
ได้
เออ เอฟ ซี เป็นพยานให้เนาะเมื่อก่อนที่ได้ชุดเลยไปมือ
<laughs> กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะเบิดสมองสบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กับสวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยอีกเทื่อนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจกันน้อยพี่น้อง V2 อีกเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องยังอยู่ทางบ้านทางเฮือนของแม่จอน ให้กาสิเข้าไปเบิ่งหาลุงแก้วเพิ่นโครงหลังคาตัวเกาะไปหันอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็ยังบ่ได้อันเอาหยังเข้ามาเพิ่มเติมดอกเพราะว่าทางชุมลุงเพิ่นสิหยุด อ่าทางชุมลุงเพิ่นสิหยุดงาน ว่าเพิ่นสิเมื่อบ้านอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะหาฮอดบุญฮอดหยังไงคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิหยุดและประมาณวันพุธเพิ่นจังสิได้ลงมา วันพุธก็น่าจะเป็นวันพฤหัสพุ่นแหละเพื่อลงมาก็แต่เก่าคือเราเคยเห็นแหละแต่เก่าเพิ่นเมื่อก็เพื่อเพิ่นสิมาแล้วก็เพื่อสิเริ่มงานเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยอ่ะ เฮ็ดยามนี่ก็อยากค่อนข้างอยากลำบากแน่เฮ็ด เฮือนเฮ็ดหยังกับพี่น้องเอ้ย จังไดก็ เบิ่งชมนำกันพี่น้องเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราสิเข้าไปหาทางลุงเพิ่นเลยพี่น้องเมื่อวานนี้ก็บ่ได้มา มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอ่ามีหยังก็มีแต่ว่าให้เพิ่นจัดแจง เฮ็ดจักโมงเพิ่นสิเมื่อก็มีแต่ถามเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิเมื่อมื้อนี้บ่เวียงสิเข้าถามเพิ่นว่าเพิ่นสิเมื่อจักโมงหั้นแหละพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตัดมาทางนี้อีก หาลุงแก้วก่อน อืม สบายดีเด้อลุงเด้อ
โอ้ยสบายดี
โดย มันยังบันคือเฮ็ดแตะๆ เช้านี่ขึ้นไปตัดบ่
คน คนเล็กตัด คนคนไปตัดมือใหม่
อ๋อ มื้อนี้น่ะสิคือว่าสิมุงโตที่อันสังกะสีที่ว่ามันเดือนี่ก่อนเนาะ
มุงบ่ทันได้มุงเนาะ
บ่
จะเอาขึ้นไปแทกเบิ่งซื่อ
อ๋อเทกแล้วว่าตัดไม้
โดย วัดตัดไม้แล้วก็เอาลงมาเพราะว่าน็อตน็อตน็อตเฮาก็บ่ทันมี
อ๋อ เนาะตอนตอนนั้นเบิดเดินเนาะ
โดย
อ๋อ
ต้องได้ซื้อใหม่แล้ว
โดยโดยบัดถ้ารอมาพร้อมกันครับ
โดย
สังสีบัดเฮาไปซื้อเนาะ
ลุงลุงบ่ได้จดใส่เด้อน็อต
นอนนะเดี๋ยวบ่าวเวียงสิซื้อมาดอก
ซื้อสักประมาณ สี่ถุง
โดย
เอาสี่ถุงพอแล้ว
อืม มื้อนี้คิดว่าสิเมื่อจักโมงลูก
ก็ประมาณสอง สองโมงปลายๆแหละสองโมง
ประมาณสองโมงปลายสิพากันเมื่อเมื่อเบิดกูคนนะบ่
เพราะว่า โดยเก็บซื้อหมากไม้หมากตอกมาเลย
อืม
ลัดตลาดแลง
โดยประมาณสองโมงปลายสามโมงในตลาดแดงเขาจึงสิมีเครื่องหลายเนี่ย
สองโมงสามโมงแล้วนะ
โดย เว้นแต่เว้นใดกับบ่มี บ่อยากอันนั้น มีแต่ว่าเก็บเครื่องของจับดี
เลย
น้องๆเพิ่นเก็บเครื่องของไว้จับดี
มันเก็บเมียน
โดย
ยันแล้วมุงเนาะ
แม่นแม่น
ฝนตกฝนตกสิบเอ็ดจนสิบเอ็ดโมงแล้วจึงเช้าคนก็
โดย
อ่านี่ก็บ่ไหวแล้วเฮ็ดจังได
เห็นหยังก็ ลำบากแน่อ่า
เห็นมันแดดมันฝนบ่ตกในเธอว่าได้มุงมุงแล้วจะเมื่อบ่
โดย อืมคือว่าวันพุธวันพุธนี้ อ่าสิลงมาตอนแลงบ่คือตอนเช้าดู
ตอนเช้า
ตอนเช้า
เออช่วงเช้าเลย
อ๋อ หลังวันพุธไปนี่ ตอนแรกอ่ะเพิ่นว่าพวกอันผู้เพิ่นเฮ็ดประตูให้นะเพิ่นว่าเพิ่นอยาก มาส่งประตูว่ะมีแต่ว่าวันพุธเนี่ยอยากให้ลุงนี่ตั้งเสาอ่ะ สองเสานี่ก่อน
โดยบ่เป็นหยัง
ตั้งเสาทางหน้านี่เสารักหัว
โดย
เพราะว่าผู้เขาเฮ็ดประตูเขาอยากมา
มาวัด
อ่ามาวัดมานั่น
เออมาวัดแล้วเพิ่นเพิ่นยังมาเฮ็ด
เพราะประประตูเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว
อ๋อ
เฮ็ดแล้วแต่เพิ่นสิเอามาลงน่ะเพิ่นสิติดตั้งให้หั้นนะ
อ่าสี่ จักเม็ดพุ่นเด้
สี่เมตร
เออสี่เมตรเนาะเฮาก็ตั้งเสาสี่เมตรสี่เมตรเลยเนาะ
โดย โดย
ได้
อ่าเสาใหญ่ เอาเพิ่นเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นสิมาติดตั้งให้เราเอาเลยแต่ว่าคำว่ามือมือเฮาเฮ็ดได้
ๆบ่ยากดอก
เฮาจังสินัดมือเพิ่นเนาะกะว่านั่นน่ะ
โดยเราต้องต้องเป็นวันพฤหัสจะให้เพิ่นมาตั้งเพราะว่า
นัด
เอาขุดขุมตั้งเสามันก็เผื่อมันแข็ง
โดยเป็นวันประหัสเพื่อมันแข็งมันแน่นเนาะ
โดย
ถ้าพ้นบ่ตกว่าง่ายๆซะเนาะลุงเนาะ
โดย
ช่วงนี้มันแบบ
นี่ฝนตกเฮ็ดหยังบ่ได้คือว่าแหละ
โดยฝนตกเฮาก็ยังบ่ฟันธงให้บ่ได้
มันมีแต่น้ำไหลอยู่เรื่อย
มีแต่ว่าให้เฮาเฮ็ดแล้วก่อน แหละจังนัดเพิ่นลงมา
โดย
เนาะ
แม่นๆ
อ่า
เพราะว่ามันน้ำไหลไหลเลื่อนอยู่
โดย
ขุดขุมก็น้ำไหลเข้าเลยแหละ <laughs>
โดย เฮาต้องเฮ็ดแล้วก่อนต้องนัดเพิ่นจังนัดเพิ่นลงมาถ้าว่านั่นน่ะแม่นบ่ได้ มันนั่นตลอดน้ำไหลตลอดว่าซั่นซะ
สุดสุดไปสลิงธรรมชาติดึงดึงดึงไว้ตลอด
โดย
คือวานก็เฮ็ดเวียกได้น้อยๆเดียวหนึ่ง
โดย
ฝนตกเฮ็ดหยังก็บ่ได้
แม่นๆ คำมันแดดนี่ก็คือว่า อ่าวันพุธมันยังคำว่านั่นเฮามากะคำมุงมุงน่ะมันบ่ล้นดอกเนาะลุงเนาะ
บ่โดนดอกมุง
เฮาขึ้นโครงตัวนี้แล้วได้เนาะ
ขึ้นโค้งแล้วเรียบร้อยมุงนั่นบ่โดนดอกเพราะว่ามันก็
โดย
ไอ้ที่มันสัวเดียวอยู่แล้วแผ่นใหญ่
โดย อืม พอดีแหละเครื่องของเฮาก็น่าสิมาครบ
เลย
อ่า เฮาก็อาจสิได้ซื้อเครื่องของมาครบ
รอพังสั่งทรายกันสั่งทรายแล้ว ดินนี่บวมไปบวมไปมาคาคารอบนี้เจ้าไปคาไปจัก
โดย จังหวะเด้อ <laughs>
มันบวมแห้งแล้ว
เดี๋ยวสิคำมันเดชมื้ออื่นคำมันเดชมื้ออื่นบ่เวียงสิอ่าสั่งเข้ามาทรายนี่
เลย
อ่ามื้ออื่นนี่สิได้สั่งเข้ามาปูนนี่มื้อชุมลุงลงมาได้จังสิซื้อ
โดย
มันอยู่ใกล้อยู่ อืม ยังก็อยาก ลำบากแน่ในยามนี่มันบ่คือช่วงนั้น เป็นอะไรสว่าน้องดาวอันบ่สำบายลุงได้ไปเยี่ยมเพิ่นอยู่บ่ เมื่อพุ่น
เมื่อเมื่อบ่ได้ไป
อืม
บ่ได้ไปแม่นว่านั่นปะปะเพิ่นน่ะ
โดย
เมื่ออยู่เรือนก็บ่แฮงเจ็บไข้ช่วงนี้
อ่ะ ย่างนำคนนำเพื่อนอีกเนาะ
โดย มีแต่ผู้เจ็บผู้เป็น
โดย โดย
ช่วงนี้เป็นไข้
อืม
ไข้ก็ได้ไข้หวัดไข้ไอนั่นแหละ
โดย
คือคนอยากเซาอยากหยังนี่
โดย
คือสิบ่เป็นมากมายที่เห็นคือเห็นขี้รถแหละ
หาหาออกออกแล้ว ออก มันเป็นช่วงอันช่วงอันว่าบ่นั่นน่ะแต่ว่าไปเข้าห้องไปเข้าน้ำเกลืออีก
เห็นเห็นเห็นมันขี่รถหล่อแล้วเลย
อ๋อ
บ่ได้บ่ได้ไป
โดย อืมแต่ว่ามื้อมื้ออื่นนี่ชุมลุงนี่บ่ได้มาอยู่บ้านพุ่นเนาะ
เพราะว่า โดย
คำว่าได้ขึ้นไปก็ไปหาอัปเดตอยู่ทางแถวบ้านลุงพุ่นแหละมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย เพื่อเตรียม
ไปเด้อ
โดย
ไปลีไปลีนำกัน
โดย
เป็นเป็นขาขางัวขาควายได้แถวบ้าน
บ่
นะ
จดชีนอยู่บ่
ยศอยู่
เอ
ไปตูดไปตูด
อ ไปตูดแล้วสามมื้ออื่นนี่
ไป นั่น
<laughs> อ่า
ซอยจุ
โดยโดย อ่า
ซอยจุกับเขาน้องละ
โดย
น้องน้องจ้อยเพิ่นก็ สาสามพี่น้องเพิ่นเอาห้าร้อยเด้
อ๋อ
สปอร์ตสปอร์ตสปอร์ตเพิ่นได้ฮะ
โอ
สปอร์ตเพิ่นก็ฮะ
้ยไปตูดน้ำน้องจ้อยได้มื้ออื่นเด้อน้องจ้อยเด้อ
น้องจ้อยน้องหลาเพิ่น
โดยสบายดีเด้อ โดย
ให้น้องจ้อยน้องหลาทุกแต่ซองเอาห้าร้อย
<laughs> เอออ่ามื้ออื่นต้องไปตูดใช่เนาะ
ไปตูด
คำบ่บอกนี่บ่ได้จักได้นี่ เพิ่นฆ่ามื้ออื่นบ่
โดย
อืม บ้านเขาว่าโอวัดมื้อนี้ได้เพิ่นว่าได้ยินเพิ่นเว้าว่ามื้อนี้ แต่บ้านบ่คือกันเนาะ ห่อมื้อนี้บ่ลุงบ้านลุงน่ะ
ห่อมานี่แหละอยู่เฮือนก็ห่อแล้วห่อมานี่
อ๋อบ้านบ่าวเวียงยังบ่ได้ห่อ
ห่อมานี่แหละ
เออ บ่คือกันพี่น้องเอ้ย การห่อข้าว
เพราะว่ามื้อมันผัด
มันชุลมุนโพดเนาะ
มันหลายแนวหลายอย่างนะบ่จักสิห่อข้าวต้มบ่จักสิห่อข้าวห่อ
โดย โดย
ข้าวสากห่อหั่นเฮ็ดหั่นเฮ็ดืนี่แต่ง
อ ม
หาซื้อเครื่องมาแข่งต้นแข่งกันอีก
โดย
หลายเวียกมื้อนี้
เออแม่นๆ
บ่จักอยากโมลงโมบุญนำหมู่แนวว่านั้นบาดนี้
โดย
มันหลายเวียกจะเป็นห่อมื้อนี้ห่อมื้อนี้แหละ
อืม
แล้วไปมื้อนี้มีแต่เฮาอุ่นซื่อ
โดย มีว่าเตรียมความพร้อมไว้มื้อนี้เด้อมื้ออื่นน่ะอุ่นลงแซ่บ
โดย
ใส่บาตรแม่นมื้อฮื้อเนาะ
โดย
แต่ว่ารอบรอบนี้ก็ลงแต่เลิกคือเก่าบ่
บ่เด้อแต่
บ่เลิกปานใดบ่
โดย บ้านบ่เวียงเด้อ
ลงซ้ำเก่า
บ่เด้อแต่ แต่ สี่โมงเหรอ
เออ
สี่โมง รอบก่อนสามโมง
โดย
แล้วรอบนี้สี่โมงคือขอแจ้งนะเขาเขาประดับดิน
อืม โดยหากแต่ว่า
ถือว่าแดงแสดงว่าน้องจ้อยนี่ตื่นตื่นทันอยู่
อ๋อ
รอบนั้นได้ปลุกเอารอบนะสามโมงเนาะ
<laughs> เอ
บ่าย
อ
บ่ายโมงเขาเริ่มรอดเขาเริ่มเอิ้นกันเอื้อกเอื้อกรอด
แม่น เที่ยงคืนนี่แบบ
เออ
คนลงเต็มบึ้นๆเลยหัวใจ
เนี่ย เนี่ยมันเริ่มเฮ็ดแต่บ่ายโมงได้ตอนน่ะ
โดย
พอเขาประดับดินมันยาก
โดย
พอเขาไปสากวัดแจ้งแหน่นิดนึง
แม่น
สี่โมงสี่โมง เข้าเข้าวิธีเฮ็ดสามโมงแม่นเฮาได้ลง
โดย
ตามลงรวมโฮมกัน
มันอ่า แต่ละบ้านมันก็บ่คือกันบางบ้านก็ นั่นหากแต่ว่า ตัวนี้นั่น เพิ่นน่ะอาจสิเฮ็ดแบบอยากใส่ทรายเนี่ยนะตอนเอาเข้า เข้าสากเข้าหยังลงแต่ละเฮือนเนาะเทื่อนี้อะเนาะ แต่อัน การใส่บาตรก็สิมีการเปลี่ยนแปลงของแต่ละบ้านพี่น้อง คนนี่ บึ้นๆอยู่ได้มื้อนี้เนาะอยู่บ้านลุงเนาะ
โดย
บ้านบ่เวียงนี่เป็นมื้ออื่นคนจังสิได้เข้ามา เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนั่นเด้ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดอันคือกันเด้เพิ่นสิห่อ ห่อข้าวต้มมาหยังเพิ่นสิห่อมื้ออื่นเพิ่นบ่ได้ห่อมื้อนี้
อืม
แล้วยังตัดแต่แตะอยู่บ่ น้องจ๋า อ๋อ ยังยังบ่แล้วเนาะพี่น้อง เพื่อสิขาดเล็กเดือนบ่อยากเข้าเนาะ ยังเดือสองงาน โคตรเอา บกแก้วก็เริ่มขูดออกไปนำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มทยอยอ่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ อืม แดดแบบนี้เนี่ย แบบนี้แหละนั่นก็จังน้อยก็ตกอีก ฮอดขวบเก่าตอนตอนคืนนี่ตกแล้ว ตอนคืน
นี่วัดแดดอ่อนฮ้อนฮ้อนไปฮ้อนเนาะ
แม่นแล้วน้องก็ฮ้อนฮ้อนแท้ฮ้อนว่า
ว่าฮ้อนอยู่
ก็ตก
โอ้เช้านี่แห้งนะไทบ้านนะ
ฮะ
เช้านี่แห้งขนาดตำซ้ำ
ฝนบ่
ตำบ่ซอกน้ำโกก
อ๋อ
โกกลง
อยู่พี่ก็คือกันบึ้นบึ้นคือกัน หากแล้วมันหากแห้งบ่โดนแล้วก็เป็นฝนดินฝนฝอยคือกัน นี่ก็คือว่า ยังเหลือแต่ทางนอกนอกงานที่ว่าเฮาเก็บขอบ
มันโดน
ขอบเอวนี่เนาะลุงเนาะ
โดน
ยังเหลือแต่ด้านนอก
มันแดดมันแดดมันเฮ็ดได้อยู่ให้มันแดด
อ่ามันแดดก่อนจังเฮ็ด
ลงมาก่อนมันมีดอกมีมีมีมือมันเศร้าอยู่ดอก
โดย
มันแดดแล้ว
มันบ่ตกตลอดดอกช่วงนี้โอ้ยน้ำ ท่วมได้ แถวน้ำคลองนี่ก็ยังเขาเตือนกันในแถวอยู่สวรรค์ เตือนแล้วน้ำคลองขึ้นสูง
เวียงจันทน์จะท่วมแล้วเวียงจันทน์
แม่นท่วมใน เอฟ ซี โทรมาเมื่อคืนนี่ก็ว่าโอ้น้ำท่วมเฮ็ดนั่นใดเด้วะ ได้แต่ส่งกำลังใจนะไปช่วยเพิ่น แถวดวงน้ำทาน้ำหยังเนาะอ่าเด้อ หัวควายลอยน้ำตามแม่น้ำแม่ยังเป็นตายรู้โตน
น้ำทามันแห้งโพดน้ำมันทาเนาะ
แม่น
ไหลแห้งโพด อยู่เวียงจันทน์นี่ก็ไหลอยู่บ่แห้ง แถวยัง มันท่วมแถวได้เวียงจันทน์
แถวเฮานี่ สิมีย่านบ่อนั่นนะมันบ่ได้มีเขื่อนเนาะดู มีแต่ผายน้ำธรรมดานี่แถวเฮา
เพราะว่าเพิ่นปล่อยเขื่อนน้ำโขงนะ
จีนเนาะ
จีนปล่อยเขื่อนน้ำโขง
จีนระบายน้ำลงมา
มันระบายน้ำ มันต้องแห้งแห้งเนี่ยน้ำโขงขึ้นว่าเร็ว ว่าเร็วแถวท่าแขกเคยมันท่วมแถว
บ่
แถวขัวห้วยปากซีมังนั่นแหละ
เคยท่วมบ่
ท่วมแล้วท่าแขก้
โอ หลายปีแล้วบ่
เออ ก็บ่ทันหลายหลายปีเลยเพิ่นหลายก็หลายเติบแล้ว
บ่
แถวธาตุเมืองเก่านี่ท่วมหมด
อืม
แถวธาตุเมืองเก่านี่ขี่เรือเลาะๆเล่นสบายนะแถว
เลย
หัวปากซีมังบ้านเหล่าบัวคำแถวเข้ามา ไล่ข้ามทาง จนฮอด เกือบฮอดตลาดไชสมบูรณ์พู้นแหละน้ำขึ้นมา
โดย
สูงขึ้นสูงเด้
เออ
โอเค มันข้ามข้ามทางดำเลย ทางข้ามมาฝั่งนี้เลย
อืม
ไหลขึ้นขึ้นขึ้นแต่มันไหลบ่แห้งน้ำน้ำแถวตะแขก
โดย
เคย ตั้งแต่อายุสิบเจ็ด สิบแปดปีก็ไปเรียนอยู่แถวเรียนนั่นนั่น
อ๋อ
อยู่แถวตะแขก
โดย
พากันตึกเฮตึกใส่มองนำถนนเลย
ตอนนั้นนะ
<laughs> เออ
อ๋อ
ใส่มองอย่างมองตามตามถนนถนน
ป่าคือสิบ่นั่นแน่เนาะ
โอ้ยความมัน
อืม
<laughs>
คำมันท่วมอันตรายแบบมัน
เลย
คืออันนั่นนี่มันก็บ่เป็นตายฮ้อนกำลังจิตกำลังใจอยากใช้พุ่นนะ
เลย
ท่วมคือแถวหลวงน้ำทานี่
น้ำ มันแบบน้ำยืง
อ๋อแบบมันยืงขึ้นซื่อมันบ่ได้ไหลล้นตลิ่งเนาะ
ยืงตะแคก มันยืงมันบ่ไหล มันขี่รถได้สบาย
อืม
ตามถนน แล่นรถเล่นได้สบาย
คือว่า
แม่น
นั่นได้ได้พี่น้องเลย
มันบ่ไหล
ตอนนี้นะลำบากแฮง
เบิ่งในหลวงน้ำทาใส่โอ้ยตั้งไหลไหลแฮง
เสร็จ โอ้
ตำยังก็หักไปเลยตำเฮือนหักเนาะ
แม่น
เป็นตาย้าน
คันบ้านดังบางใหญ่มันยังยัง
ทะลุไปเลย
ทะลุหมุนเลย
น้ำแห้งโพด
บ่ได้อยู่
แสดงว่ามันอยู่ใกล้เขื่อนบ่
จังหวะ
มันคือยังบ่แห้งก็ดอก
โดย
ปล่อยไปคือน้ำถังวุ่นวุ่นวุ่นมาเลย
หากแต่ว่าอ่า การสูญเสียชีวิตนี่ยังบ่ได้ชาติว่านั่นเนาะ
โดย
บ่ได้มีเนาะบ่ได้มีแจ้งออกมาเนาะ บ่คือตอนอยู่ใต้ตอนนั้นเนาะอยู่แถวอัน นั่นตอนน่ะ
อยู่ทางใต้เนาะ
แม่นตอนนั้นคนเสียชีวิตหลายแบบว่าเตรียมยังบ่ทันเคลื่อนแตกตัวน่ะเนาะ
ตัวนี้เขื่อนแท้ตัวนี้ครับ
อันนี้แบบเพิ่นแจ้งการไว้แล้วเนาะ
แจ้งการไว้ว่านั้น บางคนบ่อยากหนีหนีคิดว่า น้ำสิมาไสมันสิมาถึงอะนะ
อ๋อ
มันต้องต้องต้องเป็นภูกระดึงหน่อยหนึ่ง
โดย แบบว่าผู้ใดอันย่านก็แม่นนี้
ผู้ใดย้านนี้หนีปลอดภัย
โดย
ผู้บ่ย้านแล้วมันน้ำมาไสมาท่วมว่ะ
โดย
แต่ละปีสิบปีสิบปีมันยังบ่ได้เห็นมาขึ้นมาขนาดนี้นะ
โดย
เออเลยเลยประมาทคนเฮาน่ะ
โดย
นำคนประมาทเนาะคือแถวสวรรค์เฮานี่แถวหัวโมของโมแข็งน้ำไม่ใช่สิบ่ท่วมนะ
โดย อ่า
คิดว่านั่นแหละ
เดี๋ยวนี้แถวแถวมุกดาหารมีบางพื้นที่เลยตามเขาบอก
โดย
อ่าน้ำขึ้นสูงนะ
มุกดาหารมาต่ำต่ำกว่าสวรรค์เฮาเด้
โดย
สวรรค์เฮาก็ส่วนมากก็สิท่วมแถวโรงหมอแหละ
โดย
แถวโรงหมอแถวห้วยหนองแข็ง
โลกคำมันขึ้นอย่างแห้งได้ก็
โดย
นั่นแน่นอนลุงเนาะ
ท่วมแท้แถวโรงหมอแต่แต่มันบ่ท่วมหมดดอก หมอก็มันมีบ่อนอนอยู่
โดย
แถวแถวตึกแถวตึกหมดอันนั้นแหละอืม
อืม
โรงจอกโรงเย็นน่ะต้องท่วมแน่แต่มันมา
โดย
มันเคยท่วมได้เห็นท่วมก็บ่ร้ายแรงประมาณเพียงกลางขาแหละกัน
อันตรายคือกันได้น้ำท่วมบางเฮือนนี่ก็ทำกันกับไผไหมบ่ง่ายๆใช่มันเอาไปเบิดหลัง เจ้าสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
แถวสวรรค์เฮาเห็นที่ท่วมแห้งก็แถวนี่แถวทางไปธาตุธาตุพนมนี่
โดย
อันตรายแถวนี้ไหลแห้งอีกเห็นมันมามันนำนำมาเร็วอยู่
อ๋อ โดย
เพราะว่ามันมันค่อยเด้
โดย
บวกกับน้ำเสียอีกเนาะ
ว่าง่ายๆว่าทำกันกับมันไผไหม้เฮือนตามตามที่ว่าเฮาเบิ่งน้ำน้ำข่าวในคลิปเนาะ
แม่น แม่น
เดี๋ยวมันพัดไปเบิดหลังเบิดหยังเลยทะยุเอาไปเลยเอาหยังบ่ได้บ่ง่ายๆซะต้องเริ่มอ่านับหนึ่งใหม่เนาะบ่ง่ายๆใช่บ่นับหนึ่งใหม่เลยแหละอืมกับอัน
ผู้
ภัยพิบัติครั้งนี้นะน้ำท่วมนี่
ผู้มีผู้มีประทุกข์ผู้ทุกข์แฮ่งทุกข์
โดย
ตาสงสารเพิ่นได้มาเห็นนั่นแล้วโอ้
แม่น
เบิ่งบ่ได้
โดย
สงสารมากกว่า
พ่อใหญ่เอื้อพ่อใหญ่อันนี้
แนวเบิ่งแนวคลิป
คือพักเที่ยงบ่
นะพี่น้องสบายดีเด้อบ่าวเวียง
โอ้ยสบายดี
เออเบิ่งลุงแก้ว
ทางบ่เห็นเพิ่น
สวัสดี
เป็นคนเลื่อยเนาะ
แม่ ผลเรื่อยอ่าไว้น้องๆตัดอยู่เทิงพุ่นเพราะว่าใช้อันตัวตัดอยู่เทิงพุ่นใช้บ่ได้เฮาได้ตอกได้เนาะลูก
ก็สิแล้วแหละได้บัดนี้เนาะถ้าว่าแล้วตัวนี้มันยากบ่บ่าวเวียงบัดนี้หรือว่าจังใด
ยังหัวนะ
เออเฮ็ดห้วยเพิ่นต่ออีกบัดนี้
ยัง โดย
อ๋อแล้วก็ยังเฮิงเติบเนาะ
ยังเติบอยู่
เจ้าว่าออกพรรษาผมบ่จักจังแล้วเนาะเพื่อเฮ็ดหัวเด้บัดนี้
ยังโดนเติบบ่ออกภาษายังเดือนหนึ่งบ่
เดือนเดือนกว่าๆนี่แหละออกพรรษาพุ่นเลยเนาะ
กะ แม่นกับมอๆพุ่นแหละ
เฮ็ดหัวนี่คือเฮ็ด
เพราะช่วงนี้ยามนี้มันยามฝนเด้เฮ็ดหยังก็ยากยากแน่นึกเทื่อฝนตกก็แม่นบ่ได้เฮ็ด
แม่นแม่นคือเฮ็ดหัวนี่เพิ่นสิใช้น้ำมักจับบ่หรือว่าอันก่อเลย
ใส่ตะนาง
อ๋อใช้แต่น้ำ
ใส่ตะนางเอา
นั่นแหละเนาะเสาเพิ่นก็บ่รู้ว่าพอหรือบ่เนาะนี่ก็ได้
พอเรียบร้อย
บูกะโลกงามแล้วบาดเนี่ย
เดี๋ยวเรียบร้อยมา
แม่
พี่น้องเลย
ที่ไปมาแรกๆเห็นแต่เพิ่นมุ้ง
โดย
ถ่ายคลิปแรกๆ ผ่านมา
คือว่า
แล้วเนาะ
ต่อไปคนละคลิปขึ้นเฮือนเลยเนาะ
มาแบบเพื่อนเพื่อนอะไรกัน
ตอนนี้ก็คืออัน
ง่ายดีได้บ่แม่น
น้องๆจ่ายอันนี้เดี๋ยวเรียบร้อยแต่เพิ่นจะเอาสังกะสี
จักแม่นลูกแก้วนี่เก้าบ่
ขึ้นไปวัด
เพื่อนนี่
สองหรือวะ
สิบสองบ่จะไปหาผัวโอ้จะดูว่ายาวเติบได้นี่ หลังใหญ่หลังโตได้นี่พี่น้อง
มาแล้วเรียบร้อยพี่น้องเลยให้จานนั้น
แล้ว ได้ของเขาง่ายๆเลยเนาะ
ทาขอบมังกบนี่เราเลี้ยงรอให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ให้เพิ่นลำอีกพอดีคือว่าอันนั้นเลย เดี๋ยวมาทางนี้ก็จะได้เท
เริ่มคุ้มได้ยามนี่ โอ้ยามไร่ยามนา
เดาะชมเพื่อนงามแม่จอน
งามเนาะ ตักแต่ประตูไปได้ภายในแบบเลื่อนได้
อ๋อ
ไอเดียบางนี้
ตัวนี้น้องๆเพิ่นนั่น สุกบกคุ้งนะตัวนี้เนาะ ทาสีเพิ่นทาบ่ทั่วนี่ ตอนน่ะเพิ่นอาจสิปิดบ่คุ้ง
ตอนทาสีแรกๆกันเนาะ
โดย ได้สิให้เพิ่นทาใหม่ <laughs>
คันว่ามีเฮือนไทยก็เฮ็ดซี่แหละ งบประมาณมันคือประหยัดงบประมาณตรงไหนเฮ็ดจังซี่นี่
โดย
แม่นบ่บ่แม่น
แม่น
เนาะพี่น้อง
แต่บ่แอนยังบ่ทันมีเฮือนเนาะ
โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
บ่ได้พาไปเฮ็ดบ่ดีเข้าไปต่อยพุ่นแหละ
คลิปนี้ก็สิอัน ขอจบลงไปก่อนถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยผู้ดีทางลุงเพิ่น เอ่อหยุดเลยเนาะพี่น้องเนาะ หยุดแล้วเพิ่นสิกลับบ้าน
เลยแล้วแล้วลงลงแล้วก็ เออมันเขาเห็นคำ พอจะได้จะเห็นคำ
จังได จังไดกับฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้ทุกคนนะเข้ามาเบิ่งมาชมนำกัน มาอ่าคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย
ย่าเราเห็นไหม
คลิปนี้ก็สีลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษหลายๆขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ
ท้องแล้วบ่กิน